เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้ อืม เดี๋ยวเราจะให้ไพ่อะมาเล่าเรื่องกันว่าเรื่องของความรักของคุณจะเป็นอะไรยังไงกันบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้วันนี้ก่อน ว่าพลังงานของคนที่เข้ามารับชมรับฟังวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานเป็นยังไงบ้าง โอ้ ไปเจออะไรกันมาคะ สิบดาบมาใบแรกเลย คนที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงานในวันนี้ อืม ป่วยอยู่หรือเปล่า ไปโดนใครแทงข้างหลังมา ซึมเศร้าไหม ถูกหักอกมาไหม ถูกคนรัก เจออะไรมาหนักมากนะคะสำหรับคนที่มาชมคลิปนี้ในวันนี้นะ ตรงกับช่องพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฮิลลิ่งกันนะ อืมสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ดูแล้วพลังงานของคุณน่าจะเจออะไรที่หนักมามากๆ ทั้งเจ็บป่วย ทั้งงานก็แย่ เงินก็แย่ นะ คนรักก็แย่ ถูกทิ้ง เอ่อ มันอาจจะโดนอะไรมาหลายๆอย่างมากๆเลยก็ได้ หรือตอนนี้คนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้อยู่ คุณอาจกำลังนอนอยู่โรงพยาบาลอยู่ก็ได้ แล้วก็ก็เลยมาเปิดคลิปนี้ฟังเพลินๆกันนะคะ อ่ะ ขอดูพลังงานต่อไปเป็นยังไง อืม เหมือนจะมีการได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างมีความชัดเจนกับตัวเองนะคะ นะ ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูงนะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง ค่อนข้างจะ independent พอสมควรเลย มีความเป็นตัวเองสูงมากๆนะคะ ชัดเจนในเรื่องของตัวเองในเรื่องของแนวความคิด ว้าว แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากนะมากๆนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมา พูดจาฉะฉานชัดเจนนะคะ เป็นคนพูดจริงทำจริง อืม เป็นคนพูดจริงทำจริงนะ คนนี้นะ แต่ว่าก็มีแนวโน้มความเอาแต่ใจหน่อยนะคะ ไม่หน่อยแหละ เป็นคนเอาแต่ใจเลย แต่เป็นคนพูดจริงทำจริงนะ อืม อยู่ในภาวะการติดขัดอะไรอยู่ไหมอ่ะ มันดูเครียดนะ ดูเครียด ดูเหนื่อย ดูอึดอัดนะคะ อ่า สำหรับคนที่มารับชมในคลิปนี้ มีเกณฑ์ว่าคุณป่วยอยู่จริงๆก็ได้นะ อาจแบบนอกจากเป็นเรื่องประเดประดังอะไรสารพัดที่คุณเจอมาแล้วอะค่ะ ระวังสภาวะของเรื่องของความคิดให้ดีนะ ความคิดมากคิดเยอะความเครียดนะคะ มันจะยิ่งทำให้คุณดิ่งคุณจม จากที่ป่วยอยู่แล้วจะยิ่งทำให้ป่วยหนักนะ อาจไปเจออะไรมาหลายๆอย่างจริงๆนะ สำหรับคนที่เจอ อ่า สำหรับคนที่เข้ามาในคลิปนี้วันนี้นะคะ อืม เพื่อการตกผลึกนะ บอกเลยว่าคนที่เข้ามาในคลิปนี้วันนี้ ตอนนี้คุณอาจกำลังจะป่วยอยู่ คุณสันโดษ คุณไม่อยากยุ่งกับใคร คุณมีความเป็นตัวเองสูงมากๆมีความเชื่อมั่นในตัวเองมีความคิดมีเป็นคนมีความสามารถนะ อืมเจออะไรมาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็แต่ละเรื่องแต่ละอย่างที่เจอมาค่อนข้างจะกว่าจะผ่านพ้นไปได้เนี่ยเราให้เห็นว่าณตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านพ้นแล้วสำหรับคนที่มาดูคลิปในช่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของความรักเนาะแสดงว่าความรักที่คุณไปเจอมาเนี่ย มันเจ็บแบบหนักๆเจ็บแบบจบจบแบบจุกๆแล้วก็บางเรื่องบางราวมันยังติดค้างอยู่ในใจคุณอยู่เลยมันยังชะงักมันยังเอาเอาออกจากความรู้สึกของคุณไม่ได้อยู่เลยนะคะ อ่ะพลังงานของคุณในวันนี้ให้เห็นว่าหนักพอสมควรเลยสำหรับคนที่ดูในคลิปนี้อยู่ ไอ้ความรักที่คุณไปโดนกระทำมามันอาจจะทำให้คุณป่วยเป็นซึมเศร้าได้ได้เลยอะนะ นะคะอ่ะแล้วเป็นยังไงกันต่อล่ะ อ่ะขอคำแนะนำหน่อย ก่อนจะไปดูพลังงานความรักขอคำแนะนำหน่อยแล้วกันค่ะ เนาะเพราะเห็นว่าพลังงานค่อนข้างจะหนักตอนแรกตอนแรกจะไม่ได้คิดถึงเรื่องคำแนะนำนะแต่พอเห็นพลังงานมันหนักเนาะขอดูคำแนะนำเลยแล้วกันค่ะให้พี่ไพ่แนะนำกันสักนิดนึงเนาะ ขอคำแนะนำจากพี่ไพ่หน่อยค่ะ คุณต้องหยุดความคิดมากคิดเยอะนะ เหมือนอะไรที่คุณวางแผนที่คุณแบบ เหมือนมันมันมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณต้องคิดมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบเหมือนอันนั้นจะเป็นยังไงล่ะอันนี้จะต้องทำยังไงล่ะ คุณต้องหยุดความฟุ้งตรงนี้ให้ได้ก่อนนะคะ นะ คุณต้องหยุดความฟุ้งนะ จริงๆถ้าหยุดได้เราดีเลยนะคะ แล้วมันจะมีโอกาสอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตคุณเลยนะ ความอุดมสมบูรณ์จะเข้ามานะคะเนี่ยปรับภาวะสมดุลนะปรับภาวะทางอารมณ์นะคะคำแนะนำไพ่ให้บอกว่าถ้าคุณอยู่ในที่เดิมๆแล้วมันอึดอัดอะลองเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางดูมั่งนะ อ่าลองเอาตัวเองออกไปเที่ยวบ้าง ลองเอาตัวเองไปนอนที่อื่นดูบ้าง สมมุติว่ามันมันมันแย่มันจมจังเลยอะ ลองไปเที่ยวต่างจังหวัดดูบ้างไหม ถ้างบไม่มีลองไปนอนบ้านญาติบ้านเพื่อน อ่าไปไปแบบที่อื่นๆนะคะให้มันออกมาจากจุดจุดเดิมอ่ะมันจะหยุดความฟุ้งซ่านคุณได้เหมือนแบบอ่าเหมือนถ้าคุณได้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางเปลี่ยนที่อยู่ที่นอนอ่ะมันจะทำให้คุณดีขึ้นนะคะ อืมเนี่ยมันจะช่วยเยียวยาจักระที่สี่ของคุณถูกบล็อกนะคะ ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงถูกบล็อก สามดาบขึ้นมาเนาะสามสามดาบมันเป็นเรื่องของจักระที่สี่การถูกบล็อกการถูกปิดกั้นเพราะคุณเจ็บมามากกับเรื่องของความรักคุณถูกทำซ้ำๆทำเดิมๆเหมือนเจอความรักกี่ครั้งก็ถูกกระทำมา ไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีพอเจอรักครั้งใหม่ก็โดนแบบเดิมเหมือนเรื่องราวมันอยู่เรื่องเดิมๆอะค่ะแค่เปลี่ยนตัวละครใหม่ๆแค่นั้นเอง เพราะจักระคุณถูกบล็อกอยู่จักระที่สี่ ไม่ว่าคุณสมมติว่าคุณมีแฟนคนเนี้ย แรกๆก็ดูเหมือนดีอะค่ะผลสุดท้ายก็มากระทำกับคุณเหมือนเดิมอีก คุณแค่เปลี่ยนตัวละครแค่นั้นค่ะ แต่เรื่องราวยังเป็นเรื่องเดิมอยู่เหมือนเดิม ถ้าคุณปรับสมดุลได้ ปรับภาวะทางอารมณ์ได้ ลองเอาตัวเองออกมาจากหลุดออกจากความรู้สึกนะคะ ทำสมาธินะ แนะนำให้ทำสมาธินะคะ นะ ปรับเปลี่ยนพลังงานนะคะ แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นนะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการทำสมาธิแล้วนะ อืม นะคะ เอาตัวเองออกมานะ จากความโดดเดี่ยวนะคะ ทำสมาธิ ผันเปลี่ยนพลังงานตัวเองนะ เอาตัวเองออกไป ไปทำอะไรใหม่ๆ นะ เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัย เปลี่ยนที่นอน อ่า วันนี้นอนมุมนี้ เปลี่ยนมุมนอนบ้างก็ได้ หันทิศหันทางมุม เปลี่ยนห้องนอนก็ได้นะคะ ถ้าการไปต่างจังหวัดแล้วมันสิ้นเปลืองนะ หาลองลองปรึกษากับใครบ้างก็ได้ เพราะว่าไพ่ตัวตนให้เห็นว่าคุณค่อนข้างเป็นคนมีอีโก้สูงนะคะ ไพ่ห้าเหรียญขึ้นมามันโดดเดี่ยวเกินไปอะค่ะ หาคนที่ไว้ใจได้แล้วลองปรึกษาดูนะ เอาคนที่เขาไม่ตัดสินคุณ เอาคนที่เขาไม่บูลลี่เรา เพราะว่าบางทีเราไปปรึกษาบางคนเราที่เขาบูลลี่เราหรือเขาตัดสินเราอะมันยิ่งทำให้เราหนักเราแย่นะคะ อีกในหนึ่งถ้ามันมีใครตัดสินเรามันบูลลี่เราก็เนี่ยค่ะ มาฟังคลิปเอมเนี่ยแหละนะ มาฟังคลิปเอมเนี่ยแหละ จะได้ช่วยกันบรรเทากันให้มันดีขึ้น อ่า แล้วพลังงานความรักของคุณเป็นยังไง มาดูกัน มีความรักอะไรที่จะเข้ามากระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจบ้างไหม แต่บอกเลยว่าถ้าตราบใดคุณยังไม่ปลดล็อกจักระที่สี่ของคุณ บางคนงงจักระที่สี่คืออะไร ลองไปศึกษาดูนะคะ เรื่องจักระทั้งเจ็ด แล้วจักระที่สี่อะค่ะ มันเป็นเรื่องของความทุกข์ความเสียใจ เป็นเรื่องของความรักล้วนๆโดยเฉพาะเนาะ ถ้าคุณเคลียร์จักระนี้ได้นะ ทีเนี้ยคุณจะไม่ได้แค่เปลี่ยน มันจะไม่แค่เรื่องราวเดิมๆแล้วมานั่งแค่เปลี่ยนตัวละครใหม่ๆ คุณจะเปลี่ยนทั้งเรื่องราว คุณจะเปลี่ยนทั้งตัวละคร ความรักของคุณจะโฟลว์ขึ้นนะคะ อ่ะ เรามาดูเรื่องราวความรักของคุณบ้าง คำแนะนำของไพ่บอกไปแล้วนะ ลองเปลี่ยนที่อยู่ที่นอน หมุนเตียง เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางออกมานอนห้องอื่น หรือว่าแบบ อ่ะ มี มีกำลังทรัพย์สามารถไปต่างจังหวัดได้ ไปดูที่มันโฟลว์ไปอยู่ใกล้ใกล้กับน้ำอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ในมันได้ grounding เนาะ ให้มันได้ ground ได้ ground จิต ground ใจ แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าฟัง อ่า หาคำแนะนำจากคนอื่นดูบ้าง เพราะว่าไพ่เห็นว่าคุณค่อนข้างเป็นคนมีอีโก้ แต่คำแนะนำจากคนอื่น คุณต้องระวังการตัดสินจากผู้คนที่ฟังเรื่องราวของคุณด้วย ถ้าใครตัดสินในเรื่องราวของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องไปรับฟังนะคะ มาฟังคลิปเอมนี่แหละนะ อ่ะแล้วพลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงต่อไปขอดูกันหน่อยค่ะ ไม่แน่นะ อืม เนี่ยคุณยังไม่หลุดจากความรู้สึกเดิมๆความผิดหวังเดิมๆอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในใจคุณเนาะ เหมือนคุณยังยังเก็บเอาความรู้สึกสูญเสียความผิดหวังความเสียใจความทุกข์อะไรบางอย่างคุณยังเอาเก็บคนเก่าๆความรู้สึกเก่าๆยังเก็บไว้อยู่ อืม เหมือนยังเอาออกมันยังเอาออกมาไม่ได้เนาะแล้วก็ยังมีความคาดหวังจะให้คนเก่าๆกลับมาอยู่นะคะ กลับมาเป็นความรักที่ดี นะ หรืออีกในหนึ่งนะคะความสูญเสียใด ที่เคยเกิดขึ้น ความสูญเสียใดที่เคยเกิดขึ้น ถ้าคุณปลดล็อกได้อะ คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้พบรักครั้งที่เป็นคู่ของคุณจริงๆแล้วจะเป็นตัวตนของคุณจริงๆนะ จะได้คบกันแบบ เป็นความรักที่ดีเลยนะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักแล้วก็ได้ด้วยนะคะ เนี่ย คุณต้องปลดล็อกให้ได้นะ จักกะ ที่สี่ จักกะที่หก นะคะถูกบล็อกถูกปิดกั้น ระวังเรื่องของความคิดการตึกนึกการการตึกนึกกับเรื่องเดิมๆจริงๆคุณมีคู่นะคุณมีคู่นะคะแล้วความเป็น The Empress ขึ้นมา คุณมีความเป็นภรรยาคุณมีคุณมีความเป็นแม่คุณสามารถแบบเป็นภรรยาที่ดีจะได้เจอรักที่ดีแต่ทีเนี้ยมันติดปัญหาเรื่องของ ของความคิดของอารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ บอกเลยคำแนะนำเมื่อกี้นะคะถ้าคุณปลดล็อกได้นะคุณได้เจอรักดีๆแน่นอน อืม เดี๋ยวขอเปิดครบสิบใบแล้วเดี๋ยวเรามา ไพ่เห็นว่าตอนนี้ ถ้าคุณรักตัวเองได้เมื่อไหร่คุณโสดสวย มีความสุขกับตัวเองได้เมื่อไหร่อ่ะคุณการเงินการทองคุณจะเข้าด้วยนะ เสน่ห์คุณจะมานะการงานคุณจะเข้ามาเลยนะคะ อ่ะขออีกหนึ่งใบนะ เนี่ย ไพ่ตอนนี้แนะนำว่าให้คุณนะคะเหมือนอยู่กับตัวเองก่อน คุณมีคู่นะคะ แต่คุณต้องอยู่กับตัวเองก่อนเติมเต็มตัวเองให้เต็มที่ เอาตัวเองออกจากภาวะสิบดาบเมื่อกี้ออกมาให้ได้ก่อนนะคะพลังงานตัวตนของคุณสิบดาบแฮงแมนนะเอาตัวเองออกจากหลุมดำความมืดมนออกมาให้ได้ ปลดล็อกตัวเองจากจักระที่สี่ให้ได้เมื่อคุณออกมาได้แล้วอะค่ะทำตัวเองให้มีความสุข อยู่กับตัวเองอะค่ะเหมือนคุณโสดแล้วเงินเข้าคุณโสดตอนนี้แล้วคุณจะสุข นะไพ่เห็นแบบนั้นนะคะถามว่าคุณมีคู่ไหมคุณมีคู่นะแต่ตอนนี้คุณต้องกลับมารักตัวเองคุณต้องโสดสุขโสดสวยสุขให้ได้ก่อนแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวจะมีอะไรดีๆเข้ามาแน่นอนอย่างน้อยๆงานและเงินเข้ามา ขออีกสามใบ เนี่ย แล้วบอกเลยว่าโสดสวยสุขเมื่อไหร่งานเงินเข้ามาเมื่อไหร่ความชัดเจนความแน่วแน่อะไรบางอย่างจะกลับมาการเงินการทองจะดีแล้วคนที่เคยทิ้งคุณไปอะค่ะเขาจะกลับมาเห็นค่าคุณนะเขาอยากจะกลับมานะบอกเลย อย่าทำตัวเองโทรมนะคะพอไพ่สิบดาบเมื่อกี้สงสัยคนที่มาดูพลังงานในวันเนี้ยทำตัวเองโทรมสุดๆเลยนะบอกเลยทำตัวเองโทรมทำตัวเองดิ่งลุกขึ้นมาได้แล้วนะคะคุณลุกขึ้นมาทำสวยได้แล้วนะไม่ดิ่งแล้วนะบอกเลยโสดสวยแล้วรวยมาก แล้วอีกอย่างนะคะ เมื่อคุณโสดคุณดูแลตัวเองดีเติมเต็มความสุขตัวเองให้ให้ดีแล้วอ่ะคนเก่าๆจะวนกลับมาจ้าแล้วถึงตอนนั้นน่ะจะเอาไม่เอาก็ว่ากันอีกทีนะคะ แล้วกลับมาจะกลับมาดีกว่าเดิมด้วยนะ เนี่ย มีเกณฑ์ได้จะมีรักครั้งใหม่ด้วยมีเกณฑ์คนเก่าจะวนกลับมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นรักครั้งเก่ารักครั้งใหม่แต่ เอ็มขอบอกไว้ก่อนนะคะต้องไปเติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนนะ ไปรักตัวเองให้มากพอก่อนเก้าเหรียญเก้าถ้วยไปโสดสวยสุขให้มากให้เต็มที่ก่อนรักตัวเองให้เต็มพร้อมก่อนนะคะ เมื่อรักตัวเองได้เต็มที่อ่ะเดี๋ยวมันจะมีความชัดเจนอะไรบางอย่างเข้ามามีเดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามาอยากชัดเจนนะคะมันจะมีคนอยากวนเข้ามากับหาคุณทั้งคนคนเก่าๆและคนใหม่ๆนะ โอ้ขอโทษค่ะโดนขาตั้งกล้องอีกแล้ว อืม นะคะจะเป็นคนอบอ้อมอารีนะมีเมตตานะเนี่ยเคลียร์ความเครียดเคลียร์อะไรหลายๆอย่างให้ได้นะคะ เคลียร์ความเครียดเคลียร์ความกังวลเคลียร์สิ่งเก่าๆออกไปในจากใจคุณให้ได้ไปเลยนะ อืมเคลียร์ได้เมื่อไหร่โสดสวยสุขเมื่อไหร่ทั้งเงินทองเข้ามาปุ๊บ แล้วเดี๋ยวคนทั้งคนเก่าคนใหม่จะเข้ามานะคะบอกเลย แต่ตอนเนี้ย เอาตัวเองลุกออกจากที่นอนก่อน เอาตัวเองลุกจากออกจากความดิ่งก่อนสิบดาบแฮงแมนเนาะ ถ้ามันเอาตัวเองออกไม่ได้เพราะว่าภาวะสิบดาบแฮงแมนระวังจะเป็นซึมเศร้าเอ็มเอ็มขอแนะนำให้ไปปรึกษาหมอด้วยนะคะนอกจากที่จะเอาตัวเองอะ บางคนมันออกมาไม่ได้จริงๆมันก็คือออกมาไม่ได้เนาะเอ็มแนะนำว่าอาจจะต้องไปไปไปปรึกษาหมอนะคะ อ่า เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลักหลายๆโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะมีมีหมอที่เกี่ยวกับด้านของจิตเวชเอ็มเอ็มแนะนำให้ไปปรึกษานะเผื่อจะได้อ่าอาจจะได้ต้องปรับสารเคมีอะไรบางอย่างในสมองปรับภาวะอย่างน้อยเราได้ระบายให้ใครสักคนหนึ่งได้รับฟังโดยที่เขาไม่ได้ตัดสินเราอะค่ะเพราะว่าด้วยจรรยาบรรณของแพทย์อะค่ะเขาจะไม่ตัดสินเราอยู่แล้วเราสามารถพูดและระบายให้เขาฟังได้เต็มที่เลยนะผ่านมาแล้วผ่านมาก่อนแล้วนะคะเลยมาแนะนำให้ฟังนะเออถ้ายังไงเอาตัวเอง ออกไปพบแพทย์ก่อนนะ ถ้าสมมติว่ามันไม่ถึงขั้นนั้น ลองไปเที่ยว ลองเอาตัวเองออกจากห้อง ห้องเดิมๆ มุมเดิมๆ นะคะ ลุกขึ้นมาทำสวย แต่ถ้ามันเอาเอาออกมาแล้วมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ มันกลับไปดิ่งเหมือนเดิม เอ็ม เอ็มขอแนะนำว่าต้องไปพบแพทย์ ไปหาหมอนะคะ นะ เพื่อจะได้เวลามีใครสักคนหนึ่งรับฟังเราโดยที่ไม่ต้องตัดสินเรา บางทีเราเราเจอภาวะอะไรบางอย่างมา เอ่อเราไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนเป็นห่วงเราค่ะ แต่ว่าเนาะด้วยด้วยด้วยบรรทัดฐานของเขาด้วยอะไรก็ตามอะค่ะ บางทีเขาแบบทำไมไม่ทำอย่างนั้นล่ะทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นการไปหาหมอหรือเราเหมือนไปเราได้ระบายอะไรบางอย่างให้ให้ใครฟังอะค่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แล้วก็ถ้าได้ยามาแบบทำให้เราคลายกังวลทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น อ่าสดชื่นขึ้นทุกๆอย่างมันจะค่อยๆปรับสมดุลได้ดีขึ้นด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวขอคำแนะนำนะคะจาก Wisdom Oracle อีกสักสามใบนะสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงานในวันนี้ค่อนข้างจะหนักหน่วงเนาะ รักตัวเองก่อนเลยอย่างแรกนะบอกเลย รักตัวเองก่อนเลยแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจำตามมา แต่ถ้ามันทำไม่ได้มันยากเหลือเกินเพราะเอ็มเอ็มเป็นมา เอ็มเอ็มเจอภาวะนี้มาค่อนข้างจะแบบหนักนะคะห้าปีเอ็มใช้เวลาอยู่กับมันห้าปีเต็มๆนะกว่าเอ็มจะมาถึงจุดวันนี้ได้นะคะเอ็มอยู่กับมันมาห้าปีเต็มๆมันไม่ได้ง่ายเลยกว่าจะผ่านไปได้ในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเอ็มเข้าใจมากๆเวลาที่เอ็มไปปรึกษาใครแล้วทุกคนตัดสินเอ็มในสิ่งที่เอ็มเป็นบางคนบอกว่าเอ็มโง่ บางคนตัดสินว่าเอ็มไม่ฉลาดเอ็มโง่บ้างทำไมไม่เข้มแข็งทำไมไม่อย่างนั้นอย่างนี้ทุกๆคนมีภาวะในแบบของตัวเองค่ะ ไม่มีใครโง่ไม่มีใครฉลาดเพราะฉะนั้นเราไปปรึกษากับคนที่เขาไม่ตัดสินเราเอ็มแนะนำว่าอ่าไปเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านแพทย์เกี่ยวกับจิตวิทยาอะไรแบบนี้เนาะจิตเวชจิตวิทยาอะไรแบบนี้นะคะจะช่วยได้ดีมากๆเลยแล้วก็เนี่ยมาฟังกันเหมือนเรามาเป็นเพื่อนกันมามารับมารับฟังเอมนะแล้วก็ลองเอาเอาไปใช้ดูนะคะเพราะเราไม่รู้จักกันเราไม่รู้จักกันเราไม่ตัดสินกันอยู่แล้วนะอ่ะขอคำแนะนำจาก Wisdom Oracle สามใบค่ะ ว่าจะแนะนำว่ายังไงบ้างเอ่ย เนี่ย come to the edge นะคะยืดหยุ่นนะออกจากภาวะเดิมๆออกมาค่ะ เอ่ออย่างที่เอ็มบอกลองใช้ชีวิต ลุกขึ้นมาทำสวย นะคะ ยิ่งทุกข์ยิ่งต้องสวยอะค่ะยิ่งดิ่งยิ่งต้องลุกขึ้นมานะ ใครเป็นภาวะซึมเศร้าไปหาหมอค่ะ เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยเปลี่ยนที่นอนบ้างก็ได้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนมุมเปลี่ยนห้องนอนนะ เอาตัวเองลุกขึ้นมาค่ะ สนุกกับการใช้ชีวิตได้แล้ว อืมเนี่ย วันนี้เป็นเมสสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างเอมว่าคำพูดของเอมหรือประสบการณ์อะไรบางอย่างของเอมอ่ะอาจจะไปเป็น message อะไรบางอย่างในการกระแทกจิตกระแทกใจได้บ้างแหละนะ นะคะ สำหรับแบบ มันมันจะได้แบบเออ เออทำไม เราไม่ได้แบบยังไงอ่ะ เราไม่ได้เจอสิ่งสิ่งนี้คนเดียวในโลกแต่ ไม่มีใครสามารถเข้าใจตัวเราได้ดีเท่าตัวเราแล้ววันนี้ค่ะประสบการณ์ของเอมถือว่าเป็นเมสเสจหนึ่งนะคะในการที่มามาบอกเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็หลายๆท่านอาจจะแบบเอ๊ะเราจะใช้วิธีไหนดีอ่ะอาจจะมีสักหนึ่งวิธีใดวิธีหนึ่งที่เอามาช่วยที่ที่เอมมาพูดในวันนี้อาจจะไปกระตุ้นได้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งเมสเสจแล้วกันนะคะจากเอมนะ หรือใครที่มารับชมรับฟังในคลิปนี้นอกจากฟังเอมไปแล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะได้รับ message อะไรบางอย่างที่จะมากระตุ้นใจให้มันได้ฮิวใจได้มากขึ้นให้มันได้มีกำลังให้มีพลังจิตพลังใจได้มากขึ้นด้วยนะอ่ะอีกหนึ่งใบค่ะเห็นไหมคะ อย่าเพิ่งหยุดค่ะก้าวไปข้างหน้าแสดงว่าคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปเนี่ยมันถึงเวลาที่คุณจะต้องก้าวไปข้างหน้าแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกมาทำอะไรบางอย่างแล้ว ดิ่งไม่ได้แล้วจมไม่ได้แล้วแต่ถ้าอย่างที่เอ็มบอกค่ะถ้าป่วยอยู่ ป่วยอยู่ทำจิตใจให้ชุ่มชื่นไว้ค่ะ นะอย่างน้อยอะค่ะมันจะช่วย ช่วย เคยได้ยินคำว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวไหมคะเรื่องของจิตเป็นเรื่องสำคัญถ้าจิตใจมันดีทุกอย่างมันมาหมดเลยนะอ่ะถือว่าวันนี้นะคะเป็นหนึ่งเมสเสจของเอมนะที่อ่ามาเล่ามามาบอกเรื่องราวว่าวันนี้ไพ่อ่ะอยากจะเล่าเรื่องราวอะไรให้ฟังนะคะสำหรับพลังงานวันนี้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังใครที่เจอเรื่องราวอะไรอยู่เอ็มขอเป็นกำลังจิตกำลังใจให้กับทุกๆคนรับรองว่าทุกท่านผ่านได้แน่นอนนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นกับวิกฤตที่กำลังเจออยู่ใครที่เจอรักไม่สมหวัง กลับมารักตัวเองเมื่อรักตัวเองได้เต็มที่เงินเข้างานเข้าแล้วความรักดีๆจะวนกลับเข้ามาค่ะวันนี้เอ็มขออนุญาตไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้มาชมคลิป เอาไว้เดี๋ยวมาฟังคลิป ต่อๆไปของเอ็มนะใครที่ชอบฟังแล้วใช่ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมถ้ายังไงก็สนับสนุนช่องเอมกันด้วยนะคะเอมจะได้มีกำลังกำลังจิตกำลังใจในการทำช่องในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ